ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn Lightning Your shortcut to brilliance.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learn Lightning ช่องที่จะพาคุณพบกับเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ของความรู้ เราเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่โลกของความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในวันนี้เอง Learn Lightning คือสถานที่ที่เราช่วยคุณค้นพบสาระสำคัญของหนังสือ ในเวลาไม่กี่นาที เราเชื่อในแนวคิดของ Your Shortcut to Brilliance หรือเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คุณได้รับความรู้และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เวลาอย่างมาก ทุกความรู้ที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ พวกเราเริ่มต้นในการสรุปและแชร์สาระสำคัญจากหนังสือ และแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เราขอเป็นเครื่องมือให้คุณสามารถรู้ความรู้สำคัญอย่างรวดเร็ว และอย่างสร้างสรรค์ ด้วย Learn Lightning คุณจะได้รับการสรุปที่ครอบคลุมและเข้าใจง่าย เพื่อเพิ่มความรู้ของคุณครับ สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ความลับ 5 ข้อ ที่คุณต้องค้นให้พบก่อนตาย Discovering the Five Secrets You Must Uncover Before You Die ครั้งนี้เราจะสะท้อนตัวเองในทฤษฎีของ John Izzo ที่สอนให้เราต้องพิจารณาถึงความตาย เพราะความหมายที่เราต้องการจะได้มาจากสิ่งหนึ่งมักมีมูลค่าในสิ่งอื่น ๆ ด้วย ตอนที่ 1 ความสำคัญของการเข้าใจความตาย ไม่สามารถเข้าใจชีวิตโดยไม่พิจารณาถึงความตาย การทำความเข้าใจความตายเป็นที่สำคัญอย่างมากในการทำความเข้าใจชีวิต เพราะความตายสร้างความหมายให้กับชีวิต ตอนที่ 2 การค้นหาความสำคัญแท้จริง ความเร่งด่วนในการค้นหาว่าอะไรคือสิ่งสำคัญแท้จริงนั้น ส่งความโดดเด่นในชีวิต คำถามที่ให้การตอบนั้นเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ตอนที่ 3 การเลือกที่จะใช้ชีวิต ชีวิตผ่านไปอย่างรวดเร็ว การเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างไรจะกลายเป็นตัวกำหนดชีวิต เรามีโอกาสในการใช้เวลาในสิ่งที่สำคัญต่อเรา ตอนที่ 4 การสร้างความสุขและมีความหมาย การที่ความสุขและมีความหมายเกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์ เริ่มต้นจากการให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ และการสร้างความหมายในทุกๆวัน ตอนที่ 5 การยอมรับความเสียดายและความล้มเหลว ความแตกต่างระหว่างคนที่มีความสุขกับคนที่ไม่มีความสุขมีอยู่ที่ความสามารถในการจัดการกับความเสียดาย และความล้มเหลวในชีวิต ตอนที่ 6 ความรักตนเองและการมีสุขภาพจิต ความรักตนเองเป็นพื้นฐานของการมีสุขภาพจิตที่ดี การใส่ใจและเอาใจใส่ตัวเองมีผลต่อความสุขและความเป็นไปได้ในชีวิต ตอนที่ 7 การเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น ปัญญามีค่ามาพร้อมกับอายุที่เพิ่มขึ้น การเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นช่วยให้เราได้มากมายในการค้นพบความสำคัญในชีวิต ตอนที่ 8 การซื่อสัตย์กับตนเอง การตั้งคำถามต่อตัวเองเกี่ยวกับการเดินตามหัวใจ และการซื่อสัตย์กับตัวเองช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสุข และมีความหมาย ตอนที่ 9 การสร้างมิตรภาพและการให้ การให้ความสำคัญกับผู้คนและการสร้างมิตรภาพเป็นส่วนสำคัญในการมีชีวิตที่มีความสุข ตอนที่ 10 การใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ระลึกตนเองทุกวันว่าเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน และให้ความสำคัญกับทุกๆวันที่มีอยู่ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังความลับ 5 ข้อ ที่คุณต้องค้นให้พบก่อนตาย Discovering the Five Secrets You Must Uncover Before You Die หากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันนี้ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่คุณมาเยือน Learn Lightning และร่วมเดินทางของความรู้กับเราครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถลงทุนได้ในชีวิตของคุณ และเรายินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ อย่าลืมติดตามเราและกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราในการสร้างความรู้และสาระสำคัญในอนาคตครับ ขอให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในการเรียนรู้ของคุณ พร้อมกับ Learn Lightning อยู่เสมอ เป็นเพื่อนคุณในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและการเติบโตที่น่าพึงพอใจ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใด ๆ โปรดแสดงในกล่องความเห็นด้านล่าง และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และความเห็นของคุณกับเราครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ในการเรียนรู้ ขอบคุณและสวัสดีครับ